สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะกลับมาพบกับผม kimojung นะฮะ วันนี้ก็เป็น Guild War นะครับ ก็น่าจะเป็นแมตช์ที่แปดแล้วนะฮะ เช็ค skill กันก่อนครับผม skill เดิมนะฮะ ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็แพ้ไปแล้วนะครับ แมตช์นี้นะ skill unlimit นะฮะที่เอ่อสำหรับ season ก่อนนี้เขาได้ที่สี่สิบเก้านะฮะ ก็กิลผมคือ ที่เติมตังหลักๆจะมีอยู่ประมาณแค่ไม่เกินสิบคนนะฮะ นอกนั้นพอ skill เข้าก็ Impact ครับ งานเข้านะฮะ เพราะว่า ไม่มี เวลไม่ถึงกันนะฮะ เวลแปดห้านะฮะ skill แปดห้าคือมันลด speed สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าไม่มีก็เสียเปรียบมากๆนะต่อให้ใส่ของดีแค่ไหนก็โดนเปิดก่อนนะฮะ ก็ขอเวลาสัก สองอาทิตย์เดือนนึงอะไรเงี้ยฮะ ก็อาจจะกลับมาได้อีกนะฮะ ตอนนี้ก็โดนไปแล้วเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ ทางกิวผมได้สี่สิบเก้านะฮะ ไม่มีทางทันนะ เต็มที่กิวผมน่าจะได้สัก หกสิบ หกสิบต้นๆนะฮะ ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ เพื่อแต้มสะสมนะฮะ โดนไปถึงเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยขาดลอยนะ ก็เช็คบ้านสามเหรียญนะ ตีสองบ้านนะครับ เบอร์สามเนี่ย น่าจะโดนเปิดก่อนนะฮะ คือตัวละครมีพีดำนะฮะ โดนยิงก่อนนะฮะ แล้วก็ skill ก่อน นะฮะ ถ้าเกิดของยี่สิบเจ็ดเท่ากันหมดนะครับ ก็ไม่เสี่ยงแล้วกันนะฮะ เพราะว่ายังมีตัวเลือกอยู่นะ เบอร์เจ็ดครับผมทีมมาตรฐานพีดำนะฮะ เราจะเลี่ยงตัวเลือกนี้ไปก่อนนะ ตราบใดที่ยังมีตัวเลือกอยู่นะครับ ทีมนี้เปิดช้ากว่าผมแต่เป็นบ้านที่มาตีผมแล้วผมเสียเหรียญนะ ดังนั้นเนี่ย อย่าเอาความแค้นส่วนตัวมาเล่นนะ ก็ ก็ผ่านไปก่อนนะอ่าเก้าก็ผ่านไปก่อนนะ สังเกตได้ทีมจะมีพีดำแข็งหมดเลย นะฮะ ค่อนข้างจะแข็งนะครับ ผ่านไปก่อนนะฮะ เอ่อ ถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเรากลับมานะ โอ้ แทโอนะ แทโอสามสิบ ก็โหดแล้วนะ แล้วก็โป้สามแปดนะ ปั่นทีน่าจะตายห่านะครับ ก็ผ่านไปก่อนนะ อันนี้สองสามฮะ เป็นบ้านที่แบบว่า น่าลองนะ น่าลองด้วยความแปลกนะครับ ตัวละครเนี่ย speed เขาจะเยอะกว่าผมหนึ่ง ถ้าเขาใส่ยี่สิบเจ็ดหมดนะ เขาจะเปิดก่อนแล้วก็ตีก่อนนะฮะ การใช้แผนสองสามทำให้สองตัวหน้าแข็งนะครับ ซึ่งมันไม่มีผลกับลิโป้นะ เพราะว่าลิโป้เนี่ยมันกันครั้งอยู่แล้วนะ ส่วนยูจีเป็นอมตะนะฮะ แต่ด้านหลังเนี่ย คือมันอาจจะไม่ตีแรงแล้วสามสองแบบผมนะ แต่ข้อดีของมันคือ มันมีโอกาสที่ ออก skill ตรงเนี้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ข้างหน้า สี่สิบ เอง นะฮะทำให้ตัว damage ได้ออกโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็นั่นคือบ้าน สิบเอ็ด นะ ก็น่าน่าสนใจอยู่นะฮะ เพราะว่าจะไปลองกับแผน สามสอง ดูกับ สองสาม นะ วัดกัน นะฮะ บ้านนี้ สี่หนึ่ง ครับ จริงๆผมชอบตี สี่หนึ่ง นะ อันนี้พี่ดำนะฮะ พี่ดำ ยูจีน เอส แล้วก็ลิโป้ แล้วก็แบ็คโลนะฮะ อืม เทียบ speed นะฮะ เทียบ speed นี่คือ มีโอกาสจะออกหลังเหมือนกันนะ อันนี้ไม่แข็งมากนะ ไอรีน นะครับ ก็สิบแปดก็น่าสนใจแต่ว่ากันไปแล้วสองรอบนะครับ ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะอ๋อ อาจจะเป็นสิบแปดหนึ่งบ้านนะ อันนี้เนี่ยผมว่าธรรมดามากเลยนะ ยี่สิบสามเนี่ย นะฮะแต่ว่ามันเป็น บ้านที่เก็บไว้ให้เอ่อคนที่เขาไม่แข็งเท่าเราตีนะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนี่ก็น่าตีนะผมว่าผมได้สองเหรียญแต่เนี้ยมันกันกันไปหกครั้งนะเสียไปเหรียญเดียวเนี่ย บอกว่าของเด็ดมากนะบ้านนี้ ซึ่งดูเนี่ยตัวมันอ่อนสุดเลยนะเอาจริงป่ะ นะฮะ อืมน่าจะเป็นยี่สิบเจ็ดหนึ่งบ้านนะครับ เพราะผมอยากรู้เหมือนกันว่าแพ้ยังไงกัน นะฮะยี่สิบเจ็ดหนึ่งบ้านแล้วก็ สิบแปดดีไหม สิบแปดหนึ่งบ้านแล้วกันนะครับ ยี่สิบเจ็ดกับสิบแปดนะฮะแต่สิบเอ็ดก็น่าลองนะ สิบเอ็ดสามสองแต่จะโดนเปิด skill ก่อนแล้วตัวค่อนข้างพร้อมนะเอาเป็น สิบแปด แล้วกันหนึ่งที นะฮะ อ๋อสิบแปด สิบแปดเป็นบ้านเซตล่างฮะอ๋อไม่น่าทำไมผมไม่ตีมันตีไม่ได้ นะก็เป็นเอาเบอร์นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยคิดเอายี่สิบเจ็ดนะเอาสองเหรียญมาตุนก่อนนะฮะ เช็ค skill เรียบร้อยแล้วนะฮะลุยกันเลยครับ ศึกศักดิ์ศรีครับขอสองเหรียญก่อนเลยบ้านนี้นะอีกบ้านไปลุ้นเอาฮะ
Assassin.
อืมโดนตัวหลัง
Assassin.
อืมได้สองเต็มที่เพราะมันมีสอง นะฮะแล้วก็เดลโลนตายนะต่อไม่มีสามนะ รู้วับสามตัวครับ เรียบร้อยครับไปหนึ่งครับเลือดเหลือหนึ่งตัวนึงนะฮะ เอสออกห้าครับแต่หน้าน่าจะไม่แรงมากนะฮะ โอเคฮะยังไม่เหลือหนึ่งครับเอสผมสวนไปครับเรียบร้อยฮะ ฟรีฮะโอเคเร่งเกินไปเข้าถึงแนวหลังแล้วนะ ไม่มีปัญหาครับบ้านนี้ครับ จี ดี จี นะน่าจะ จี จี แล้ว โบปั่นมาครับ กันครั้งยังไม่หมดนะฮะแพ็คโรสหมดแล้วครับผม โอเคฮะสองสองครับหวังว่าจะไม่พลิกนะฮะ อ๋อเอสเมื่อกี้ยังไม่หนึ่งนะนี่เพิ่งหนึ่งนะเมื่อกี้มันจะเกือบหมดหลอดเลย โปตัวเดียวเขาบอกไปแล้วสอง skill นะฮะวัดกินครั้งกันเอานะฮะ โอเคฮะถ้าช็อตอย่างนี้ก็เรียบร้อยฮะ ก็บาร์แรกนะฮะ complete ไปได้มาสองเหรียญนะฮะ
Who is willing to challenge against me?
ก็เป็นสิบเอ็ดกับสิบเจ็ดหรือเปล่านะฮะที่จะต้องตัดสินใจนะครับ เจ็ดพีดำนะฮะ โปสามหกน่าจะแข็งอยู่ ขอลองสาวสองสามแล้วกันนานๆเจอทีนะฮะอยากรู้ครับ โอเคฮะไปลุยครับ หัวเมนี่ก็เพิ่มโจมเหมือนแบ็คโลนะฮะบวกร้อยยี่สิบโจมนะครับ ถ้าเลเวลสี่สิบเท่ากันนะฮะ น่าจะสี่สิบแหละเอามาตั้งเนี่ย โอ้โหทำไม skill นี้ล่ะแต่ก็กันยูจีนได้นะฮะ จะได้ไม่เพิ่ม cooldown เรานะฮะ โปเขาวิ่งมาครับ ล่วงไหม โอ้โหโปหน้ายังล่วง เฮล แดงก็พีดำก็ไม่ได้ใส่ยี่สิบเจ็ดสองอันนะ หรือ อาจจะเป็นกรณีที่เขายังไม่ได้เปิด skill แปดห้านะฮะ ก็เลยเดลผมเลยออกไปตีก่อนนะ ห้าสิบห้าสิบครับเพราะเอสเขายังไม่ล่วงนะฮะจะแรงทุกตัวนะครับ เอสผมยืนไปก่อนนะฮะ เอาโป้บังหน้าไปก่อนนะฮะ อืมไปเอา skill เดียว โป้กระพริบแล้วโอเคจะเข้าถึงแนวหลังแล้วฮะอีกนิดนึงครับโอเคฮะเคลียร์หน้าโล่งแล้ว โอ้โหแต่แบ็คโรสตายว่ะ เอสยังอยู่เอส skill บนโอ้โหโดนยิงก่อน เซ็งแพ้เลยฮะ เรียบร้อยฮะหลังๆนี่แม่งแพ้ทุกรอบ นะฮะก็ เฮ้ย ไม่มีคำบรรยายครับก็แพ้จริงๆนะฮะ ก็หลายๆกิลพัฒนากันขึ้นมาเยอะมากนะฮะก็จะหยุดนิ่งกันไม่ได้แล้วนะสำหรับสมาชิกกิล Excalibur นะฮะก็ พัฒนากันหน่อยนะครับ นะ ช่วงนี้เจ็บปวดเหลือเกินนะครับแล้วก็ เก็บบี้ up skill กันด้วยนะฮะอย่าไปใช้ไร้สาระนะครับ skill แปดห้าสำคัญนะครับขอแปดห้ากับเก้าสิบก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ รับสมัครสมาชิกกิล Excalibur สองตำแหน่งนะฮะ เพราะว่าคุณมิวเล่นสองตัวไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วก็อีกคนนึงคุณนิกที่มาเล่นแทนคุณเติ้งเนี่ยมันเขาอาจจะต้องไปทำภารกิจส่วนตัวนะฮะ ดังนั้นเนี่ยสมาชิกในกิลจะว่างสองตำแหน่ง นะครับ ก็สำหรับกิลเราก็ตีปราสาทสบายๆนะขอให้ตีแล้วกันนะครับแล้วก็ เรื่องการจัดการระบบ guild war เนี่ยเราจะมี เข้ามาใหม่ไม่ต้องกลัวงงมันจะมีคนคอยบอกอยู่ว่าระบบการตี guild war ของทางกิลเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือคุณเช็คชื่อทุกวันนะครับ สมาชิก กิลมีคุณสมบัติดังนี้นะหนึ่งต้อง add กลุ่มไลน์ของทางกิลได้นะครับสามารถปิดเตือนได้นะแต่ว่าวัน war นึกมาอ่านหน่อยละกันนะฮะ เพราะว่าทางกิลคุยวันหนึ่งก็เป็นร้อยเป็นพันข้อความนะฮะ หนึ่งมีกลุ่ม add เข้ากลุ่มไลน์ได้สอง arena ควรจะ สี่พันสามร้อย หรือ สี่พันหกร้อย ขึ้นไปนะฮะซึ่งทางกิลจะพิจารณาจากตัว ละครแล้วก็ของที่ใส่อีกทีหนึ่งอย่ามามั่วนะรู้นะฮะ <laughs> แล้วก็ ทีมมังกรของคุณจะต้องพร้อมที่จะตีมังกรได้นะฮะเพราะมันเป็นพื้นฐานสำคัญในการหาของแล้วก็ตีปราสาทนะฮะ สามคุณตีปราสาททุกวันนะครับแล้วก็วันเจฟช่วยรีนิดนึงสักรอบหนึ่งสองรอบอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คุณสมบัติง่ายๆครับก็ใครสนใจสมัครมาได้นะครับมาเสริมแกร่งกันนะฮะมาสนุกด้วยกันครับ อยากเล่นสนุกมาที่นี่นะสนุกแบบจริงจังนะฮะก็คือไม่ใช่สนุกไปเรื่อยๆนะก็เก่งไปด้วยนะฮะเก่งแล้วเดี๋ยวมันสนุกเองนะครับเดี๋ยวช่วยเทรนกันนะครับ โอเคฮะลาไปก่อนนะครับคลิปนี้นะครับ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะแล้วก็ใครถามว่าใครที่สนใจสมัครนะฮะสามารถจะติดต่อได้ทางไหนนะครับก็รบกวนติดต่อทางเอ่อแฟนเพจนะฮะ inbox มาเลยนะครับแล้วก็ถ้าส่งรูป arena อาทิตย์ล่าสุดมาด้วยก็จะดีนะฮะแล้วก็พร้อมกับชื่อตัวละครนะฮะจะให้ทางทีมงานเขาไปส่องนะฮะแล้วถ้าเรียบร้อยคุณสมบัติผ่านไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเราจะ ติดต่อกลับไปนะฮะแล้วก็ได้มาทำงานร่วมกันมาจอยกันนะครับ โอเคฮะจบไปนะครับ โอเคนะเคลียร์นะโอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ